นาใจก็ดูเวทนากายก่อนมั้งอันแรกอะเวทนากายหยาบกว่าเวทนาที่แรงกว่าเช่นเราหิวอย่างเงี้ยดูความหิวนั่งนานปวดอย่างเงี้ยรู้ปวดตัวเองแล้วก็เป็นนั่งแล้วเป็นสุขก็ดูสุขในกายนี่แล้วเราก็เริ่มไปสังเกตที่ใจต่อไปนะ เอออันนี้ชอบใจไม่ชอบใจอันนี้เศร้าอะไรเงี้ยชอบใจพอใจปีติปีติก็ไม่ใช่เวทนานะแต่มันมีลักษณะเวทนาอยู่ด้วยที่ใจพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆเนี่ย เราก็ไปดูหลังจากที่เราดูเวทนาที่แรงก่อน ก็ก็ค่อยพัฒนาไปสู่เวทนาละเอียดนี่ดูเวทนาละเอียดไม่ได้นะที่แบบว่าพอใจไม่พอใจนิดนึงอย่างเราดูไม่เป็น อาจารย์เล่าให้ฟังสมัยก่อนนะ ไปทำงานอยู่ที่อุพุทธมีวิทยากรเขาก็เก่งปฏิบัติธรรมกันเยอะนะอาจารย์เขาชี้บอกว่า เห็นไหมเห็นไหมผมจิตตัวเองไหมจิตที่อยากพูดเขาบอกอาจารย์งงเลยนะเดี๋ยวความไม่พอใจตัวเองอ่ะที่มันขึ้นนิดนึงอ่ะแต่เราไม่เห็นไง เราก็ฝึกจากเวทนาที่มันแรงอะไรที่มันหยาบก่อนแล้วค่อย ค่อยไปสังเกตจิตตัวเองสังเกตเวทนาทางใจนะ หรือว่า เออเราไม่พอใจเราเห็นไหมเราพอใจเราเห็นไหม ถ้าเราเขาขัดใจเราสมมติว่าไปซื้อของที่ตลาด แม่ค้าบอกไม่ขายอย่างเงี้ยเราเป็นยังไงใจมันไม่พอใจเราเห็นไหมก็ค่อยไปดูมัน